เดี๋ยวจะพามาดูแลต้นไม้กันนะคะ วันนี้หยิบอโกนิมามาสามต้นนะคะ นี่ค่ะ สภาพไม่ได้เลยนะคะ ใบแห้ง ใบเสีย แล้วก็ดินยุบไปเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูแลเขากันนะคะ มาดูเลยว่าเราจะต้องทำยังไงบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยเราจะเอาออกจากกระถางเดิมอะนะคะ ก็คือแบบดึงใบเหลืองๆออกนะคะ ใบที่เสียนะคะ ดึงออกให้หมดเลย บางท่านถ้าเกิดว่าอยากจะแยกแยกหน่อแยกกอนะคะ ก็สามารถทำได้เช่นกัน ถ้าเกิดว่าสภาพต้นไม้มันเป็นแบบนี้แล้วอะนะคะ ก็คือสามารถดึงออกไปแยกปลูกเป็นกระถางอื่นได้ แต่ว่าต้นนี้คือป้อมจะปลูกไว้ในกระถางเดียวอะนะคะ ให้มันเป็นกอๆแบบนี้เลย ป้อมก็จะแค่ดึงตัวใบเหลืองๆอะค่ะ ดึงออกมาให้ได้ให้ได้ให้ได้เยอะที่สุดอะนะคะ แล้วก็ เอ่อดูดูพวกแมลงใต้บงใต้ใบด้วย เพราะว่า กรณีที่ใบเหลืองอะค่ะ มันมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่ามาดินมันแห้งอย่างเดียวนะคะ ก็จะมีศัตรูพืชด้วย เราก็จะสำรวจกันนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวไปดูนะคะว่าวัสดุปลูกเดี๋ยวเราผสมอะไรบ้างเนาะ วัสดุปลูกอโกนิมานะคะ เราก็จะใช้เป็นมะพร้าวสับหนึ่งส่วน ใบก้ามปูหนึ่งส่วน แกลบหมักอีกหนึ่งส่วนนะคะ ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะแล้วเราก็จะมาทำการปลูกกันนะคะ เลือกกระถางให้เหมาะกับต้นนะคะ ไซส์ต้นใหญ่ก็เลือกกระถางตามไซส์ของต้นไม้เลยนะคะ ใส่วัสดุปลูกลงไปหนึ่งส่วนนะคะ อ่า แล้วก็เติมไปแบบนี้เลยค่ะ ค่อยๆเคาะกระถางให้วัสดุปลูกเนี่ย ค่อยๆหล่นลงไปด้านข้างนะคะ นำมือกดๆลงไปนะคะ แต่ไม่ต้องกดแรงมากจนรากต้นไม้มันหักนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เอามือแบบนะคะ กดๆเบาๆนะคะ ให้วัสดุปลูกมันหล่นลงไปข้างๆ เอ่อ กระถางต้นไม้อะนะคะ ให้มันแทรกเข้าไปตรงรากต้นไม้อะนะคะ ที่ที่เราทำการรื้อวัสดุปลูกเก่าออกอะเนาะ ก็กดๆไปแบบนี้เลยนะคะ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หนึ่งต้นนะคะ เดี๋ยวเราจะทำต้นต่อไปกันเลย ต้นนี้จะเป็นลูกไม้ของอโกนิมานะคะ นี่ค่ะ เราก็จะมาจัดเอาตัวใบเหลืองๆพวกนี้ค่ะ ออกออกไปให้เรียบร้อยเลยนะคะ จัดแต่งให้สวยงามก่อนนะคะ ใบไหนที่มันเหลืองมันมันไม่โอเคแล้วไม่สวยแล้วอะค่ะ เราก็ดึงออกเลย วัสดุปลูกเก่าแล้วก็เคาะทิ้งได้เลยนะคะ ดึงออกมาให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนกระถางให้น้องกัน เนี่ยค่ะ ตัดออกมาได้เลยค่ะ แล้วก็ตัวดอกด้วยนะคะ ดอกเนี่ยเราสามารถดึงออกได้เพราะว่ามันจะได้ไม่ทำให้ต้นเขาโทรมอะนะคะ ตัดออกไปได้เลยค่ะ อ่า เดี๋ยวเราไปทำการเปลี่ยนกระถางกันนะคะ ดึงออกจากกระถางเดิมนะคะ แล้วก็เคาะวัสดุปลูกน่ะออกมาให้หมดเลยนะคะ เพราะว่าเขาไม่ค่อยมีอาหารกินแล้วนะคะ มันร่วนซุย แล้วก็ยุบลงไปค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ นี่ค่ะดูสภาพรากเขา ค่อยๆเคาะๆออกนะคะ เนี่ยค่ะ มัน มันยุบลงไปจน แน่นไปหมดแล้วนะคะ แต่ว่ารากเขาก็ยังสวยอยู่ เดี๋ยวเราไปเลือกไซส์กระถางกันเลยนะคะ อ่า ได้แล้วนะคะ ตัวนี้ก็เราจะเติมมะพร้าวสับลงไปด้านล่างนิดนึง เพื่อให้ระบายน้ำได้ดีนะคะ เติมวัสดุปลูกลงไป บางส่วนก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆ เติมส่วนผสมนะคะ ที่เราผสมไปเมื่อสักครู่นะคะ ส่วนผสมของเครื่องปลูกนะคะ ดินปลูกอโกลนีมา ก็คือมะพร้าวสับหนึ่งส่วน ใบก้ามปูหนึ่งส่วน แกบหมักหนึ่งส่วนนะคะ ผสมลงไป สำหรับใครที่จะบำรุงดูแลนะคะ ก็สามารถใช้ปุ๋ยไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์แบบนี้นะคะ เราก็เติมลงไปเลยนะคะ หรือใครจะมีเป็นปุ๋ยสำเร็จรูปแบบสามเดือนหกเดือนนะคะ ก็สามารถโรยลงไปได้เลยนะคะ พอเติมปุ๋ยลงไปแล้วนะคะ เราก็จะเติมวัสดุปลูกนะคะ ทับลงไปอีกส่วนหนึ่งนะคะ ให้ตัวปุ๋ยอ่ะเขาอยู่ประประมาณแบบชั้นกลางๆอ่ะนะคะ เอ่อบนกลางขึ้นมาแต่ไม่ถึงขนาดว่าอยู่ด้านบนเวลาเรารดน้ำเนี่ยเขาจะค่อยๆแบบละลายลงไปให้รากได้ดูดซึมอาหารนั่นเอง นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เติมวัสดุปลูกลงไปเคาะๆค่ะ กดเบาๆเคาะๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะแบบเอ่อยุบตัวลงไปข้างๆกระถางเองอะนะคะ นี่ค่ะ เคาะๆนะคะ กดๆเบาๆค่ะ ได้แล้วนะคะ กระถางนี้นะ แล้วก็จะมีอีกกระถางหนึ่งนะคะ ซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้นี่คือดินยุบไปแบบเหลือก้นกระถางแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ยุบลงไปเยอะเลยนะคะ เราไม่ได้เปลี่ยนอะไรใดๆเขาสักที อ่าเดี๋ยวหากระถางใหม่ให้เขาสวยๆนะคะ แล้วก็วัสดุปลูกเก่าเนี่ยเราก็เคาะเบาๆค่ะ เคาะๆเบาๆมันก็หล่นออกมาแล้วค่ะ อันนี้ก็ให้มันผสมลงไปกับวัสดุปลูกใหม่ก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่ามันจริงๆมันเอ่อมันเป็นวัสดุปลูกที่เราเคยใช้นั่นแหละ แต่ว่ามันเนี่ยได้ย่อยสลายลงไปแล้วจนไม่มีอาหารแล้วนะคะ แล้วเราก็เดี๋ยวเราจะเคาะออกนะคะ แล้วก็ เราจะ เนี่ยค่ะ ถ้าเกิดมันดึงออกมาได้แบบนี้เราก็ดึงออกมาเลย แบบนี้เลยนะคะ อันนี้รากไม่ค่อยดีเท่าไหร่ต้นนี้ เพราะว่า วัสดุปลูกเก่าอุ้ยมันแน่นเกิน รากน้องเลยไม่ค่อยเดินเท่าไหร่เนาะ อันนี้เราดึงออกไปได้ก็ดึงออกไปเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาทำการปลูกในกระถางใหม่แล้วก็ใส่วัสดุปลูกใหม่ไปเลยค่ะ ต้นนี้ จะเตรียมกระถางใหม่มาเลยนะคะ รองก้นด้วยมะพร้าวสับชิ้นใหญ่ ใส่วัสดุปลูกที่ผสมเรียบร้อยแล้วลงไป แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เราจะเติม ปุ๋ยนะคะ บำรุงต้นให้เขานะคะ ซึ่งอันนี้เป็นปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เติมผสมลงไปเลยค่ะ เอาต้นวางนะคะ เจ้าต้นนี้คือแบบรากไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ อ่า เดี๋ยวค่อยบำรุงกันใหม่นะคะ วางลงไปแล้วก็เติมวัสดุปลูกลงไปได้เลยค่ะ เคาะเคาะนะคะ อ่า วางลงไปแบบนี้เลย จัดให้สวยงามนะคะ ให้อยู่ใน อ่า กึ่งกลางกระถางสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวพอรากเขาเริ่มเดินใหม่ เนาะ แล้วก็ดูดอาหารที่เราแบบใส่ลงไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะแตกกอสวยงามมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ มารดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะ อันนี้วัสดุปลูกใหม่ด้วยนะคะ ก็ รดให้ชุ่มเลยค่ะ ให้เขาดูดซึมน้ำไปเยอะๆเลยนะคะ เพราะว่าตัวมะพร้าวสับเนี่ย พอดีตัวนี้เนี่ยเราไม่ได้แช่น้ำก่อนใช่ไหม แต่ว่าก็คือเขาเป็นมะพร้าวสับเก่าแล้วนะคะ ก็รดน้ำให้ชุ่มเลย ถ้าเกิดว่าหล่อน้ำได้ก็หล่อน้ำเลยค่ะ ให้เขาดูดซึมน้ำไปแบบดีๆก่อนให้ชุ่มๆเลยสักประมาณวันหนึ่ง ค่อยยกออกจากถังรองน้ำก็ได้นะคะ จากถาดรองน้ำก็ได้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ดูแลกันให้สวยงามนะคะ ต้นไม้ของเราเนาะ